ครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาถ่ายวิดีโอวิธีการเชื่อมต่อกับแอป Mi Home นะครับ เป็นตัวพัดลม Lexiu นะครับอ่าเป็นเวอร์ชั่น เอส เอส สามสองศูนย์ นะครับอ่า อันนี้นะครับ อ่า ในกล่องเนี่ยมันจะมีแถมรีโมทมาให้นะครับ ก็ใส่ถ่านนะครับ อันนี้ลูกค้าใส่ถ่าน เอาบวกหันขึ้นข้างบนนะครับ บวกหันขึ้นข้างบน ลบหันลงข้างล่างนะครับอ่าแล้วก็ใส่ไปนะครับ เดี๋ยวเราจะแกะให้ดูนะครับว่าใส่แบบไหนนะครับ อ่าใส่แบบนี้นะครับ อ่าบวกหันขึ้นข้างบนนะครับ อ่าแล้วก็ลบไอ้นี่ไปนะครับ แล้วก็ใส่ถ่านแล้วก็ปิดฝาแบบนี้นะครับอ่า ตัวพัดลมเนี่ยก็สามารถควบคุมด้วยรีโมทได้นะครับ ปิดเปิดนะครับ อ่า ตัวนี้ปิดเปิดนะครับ เพิ่ม ตัวนี้ปิดเปิดนะครับ อันนี้ก็เพิ่มความแรงนะครับ มีสี่ระดับนะครับ ลบความแรงนะครับ อันนี้ก็แหงนหน้าพัดลมขึ้นนะครับ อ่า แบบนี้นะครับ อ่า อันนี้ก็ซ้ายขวานะครับ อ่า อ่า แบบนี้นะครับ แล้วก็ เวลาที่ตัวเนี้ยสามารถที่จะเชื่อมต่อกับแอป Mi Home ได้นะครับ อ่า เป็นแอป Mi Home ตัวนี้นะครับ อ่า นี่นะครับ อ่า สามารถเชื่อมต่อได้ เอ่อ เซิร์ฟเวอร์ที่จะใช้เชื่อมต่อนะครับ ต้องเป็นเซิร์ฟเวอร์ Chinese Mainland นะครับ วิธีการเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็คือเข้าไปที่โปรไฟล์นะครับ อ่า แล้วก็ Setting นะครับ Setting อ่า แล้วก็ดูตรง Region นี้นะครับ อ่า Region เนี้ยให้เลือกเป็น Chinese Mainland นะครับ ถ้าเลือกเป็นประเทศไทยหรือประเทศอื่นๆ สิงคโปร์อะไรแบบนี้นะครับ จะไม่เจอตัวพัดลมตัวนี้นะครับ อ่า พอเลือกเป็น Chinese Mainland เสร็จแล้วเนี่ย ให้เราทำการ ล็อกอินนะครับ เอ่อ ล็อกอินเป็นประเทศนี้นะครับ ก็เข้า Account มาเหมือนเดิมนะครับ ล็อกอินเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็จะมาอยู่หน้านี้นะครับ พออยู่หน้านี้เสร็จปุ๊บนะครับ อ่า ให้เรามากด รีเซ็ตตัวพัดลมนะครับ อ่า เดี๋ยวจะถ่ายข้างๆให้ดูนะครับ อ่า ข้างๆเนี่ย อ่า จะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปุ่มนะครับ อ่า นี่นะครับ ห้าปุ่มนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายใกล้ๆนะครับ อ่า จะมีทั้งหมด ห้า ปุ่มนะครับ นี่นะครับ จะมีไฟข้างบนเนี่ยเป็นไฟบอกเบอร์นะครับ ตรงนี้เป็นไฟบอกเบอร์นะครับ ส่วนข้างล่างนะครับ เป็นไฟสัญญาณ Wi-Fi นะครับ เวลาจะเชื่อมต่อกับแอปเนี่ย เราต้องรีเซ็ต Wi-Fi ให้สัญญาณตัวนี้มันกระพริบก่อนนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะ มาดูวิธีการรีเซ็ตนะครับ วิธีการรีเซ็ตนะครับ มันจะมีปุ่ม ด้านบนใช่ไหมครับ ปุ่มที่สี่กับปุ่มที่ห้านะครับ สี่กับห้าเนี่ย กดสองปุ่มนี้พร้อมกันนะครับ สัมผัสไปที่สองปุ่มนี้พร้อมกัน อ่า ให้ดังตีดนะครับ อ่า ตีดปุ๊บเนี่ย สัญญาณ Wi-Fi มันจะกระพริบนะครับ ให้กระพริบแบบนี้นะครับ อ่า แสดงว่าเรารีเซ็ตตัว Wi-Fi เสร็จแล้วนะครับ อ่า พร้อมที่จะเชื่อมต่อนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เรามาที่โทรศัพท์นะครับ ที่จะใช้เชื่อมต่อนะครับ อ่า พออยู่หน้านี้ปุ๊บนะครับ กดบวกนะครับ ถ้าเป็น Android เนี่ย มันจะขึ้นชื่อมาเลยนะครับ นี่นะครับ อ่า มันจะขึ้นมาตรง Scan of Device Nearby นี่นะครับ อ่า แต่ถ้าเป็น iPhone นะครับ เราต้องมาเลือกเองนะครับ ไปที่หัวข้อ Air นี่นะครับ อ่า เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมาปุ๊บเนี่ย มันจะมีคำว่าแฟนนะครับ อ่า แฟนนี่นะครับ อ่า แฟนนี้ปุ๊บ อ่า ให้เราเลือกเวอร์ชัน เอ่อ Lexiu Fan เนี่ยครับ เอส เอส สามสองศูนย์ นะครับ อ่า เป็นตัวนี้นะครับ อ่า เราก็เลือก เอส เอส สามสองศูนย์ นะครับ อ่า จากนั้นเนี่ย มันก็จะบอกให้เราทำการรีเซ็ตนะครับ เหมือน เอ่อ ขั้นตอนเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ รีเซ็ตตัว Wi-Fi นะครับ อันนี้เรารีเซ็ตไปแล้วนะครับ ถ้าลูกค้ายังไม่ได้รีเซ็ต เอ่อ ยังไม่ทำให้ Wi-Fi อันนั้นกระพริบนะครับ ก็ต้องมากดรีเซ็ตแบบนี้นะครับ พอรีเซ็ตเสร็จแล้วเนี่ย ให้กดติ๊กถูกนะครับ ติ๊กถูกปุ๊บ กด next นะครับ พอ next แล้วเนี่ย ให้เราเลือก Wi-Fi บ้านนะครับ ตัวนี้ต้องเชื่อมกับ Wi-Fi บ้านนะครับ เพื่อควบคุมผ่านแอปนะครับ Wi-Fi บ้านเนี่ยต้องเป็น สองจุดสี่ จี เอช แซด นะครับ อ่า เป็นคลื่นความถี่ สองจุดสี่ นะครับ ถ้าคลื่นความถี่ ห้าจี เนี่ยจะไม่สามารถใช้ได้นะครับ อันนี้ผมก็เลือกเป็น สองจุดสี่ นะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า แล้วกด next นะครับ ทุกคนเนี่ย เอ่อ ทุกทีเนี่ยมันต้องใส่รหัสผ่านนะครับ แต่ผมใส่ไว้แล้วนะครับ
ก่อนในกล่อง
อ่า กด next ไปปุ๊บรอมันเชื่อมต่อสักครู่หนึ่งนะครับ
ดูก่อนดูไม่ดู
แป๊บนึง แป๊บนึงพี่
ต้นตรงเองมี เอส ดี card ป่ะ
อ่า พอ connect เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมาหน้านี้นะครับ อ่า แล้วมันก็จะให้เลือกห้องนะครับ ห้องที่ไว้พัดลมนะครับ อ่า ผมเนี่ย อ่า ก็ยังไม่เลือกนะครับ ก็กด skip ไปนะครับ อ่า ตั้งชื่อนะครับ อ่า ผมก็ยังไม่ตั้งก็กด next ไปนะครับ
เนี่ย อ๋อ
อ่า
แค่เหมือนออกเลยแม่งขาดมัน มีอะไรจะบอก
ว่า
พี่กลับเหรอ
อืม
พี่กลับเหรอ
อืมทำไม กลับมาแล้ว
ไอ
ค่าส่งเท่าไหร่
ไอ พันสิบเจ็ด
ก็เดี๋ยวตังค์กูอะเดี๋ยวโอนให้
อ่ะ ไอเนี่ย จะเอา เขาเรียกว่าอะไรวะ เราจะต้องลองระบบหรือไม่ต้อง ไม่ต้อง
ไม่ต้องเพราะเป็นเคสแล้ว
ก็ส่ง
แล้วก็ไปแก้ไขที่ข้อมูลการจัดส่งอันนั้น
คอยเหมือนโทรหา
อ่ารอสักพักหนึ่งนะครับเพราะว่า
เช็คไหน เนี่ย
เช็คของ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 
อันนี้เนี่ยเป็นที่โทรศัพท์ผมนะครับ
แบบสภาพ
เออ
เน็ตมันไม่ค่อยดีนะครับ
สมบูรณ์
กล่องอะไรสมบูรณ์เนี่ยลองเทให้
อ่า พอกด next มาแล้วนะครับ
ชาให้ เซ็ง
ทำความสะอาด
มันก็ บอกว่าสามารถ
เดี๋ยว
ใช้ Mi เอ ไอ ได้นะครับแต่ว่าต้องสั่งงานเป็นภาษาจีนนะครับ
ดี
Mi เอ ไอ นะครับ
แกะมาแล้วดูว่ามี
แล้วก็ next ไปนะครับ อ่า ก็กด agree ไปนะครับ
มีรอย ถ้ามี
อ่า พอ agree เสร็จแล้วเนี่ย เราจะได้หน้าตาแบบนี้นะครับปุ่มนี้เป็นปุ่มเปิด
เดี๋ยวโอนตังค์ให้
ทำไมเป็นไรพี่บอก
ปิดนะครับ
กูยังไม่ได้ทวงอ่ะ
อ่า อันนี้กดไปปุ๊บเนี่ยพัดลมก็จะปิดนะครับ พอกดใหม่นะครับ
ก็ยังไม่ใช้
มันเป็นอะไรพี่บอก
นะที่เขาบอกว่าชาร์จไม่ขึ้น
อ่าพัดลมก็จะเปิดนะครับ
ตอนที่สอง
อ่า เนี่ย ลมก็จะมีแล้วนะครับ สามารถสั่งงานได้นะครับ
ไม่ใช่ อ่า
ตัวนี้เป็นโหมด sleep นะครับ
สองไม่ใช่เอง
พอกดไปปุ๊บเนี่ย
คือเราต้อง
มันก็จะเข้าสู่โหมด
เราต้องรู้เหรอ
ลมเบานะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นโหมดลมเบานะครับ อ่า ก็
ฮัลโหลครับ
ปิดอีกทีนะครับ มันจะมีลูกศรเลื่อนขึ้นนะครับ
ครับ
เราเลื่อนขึ้นนะครับ อ่า อันนี้เนี่ย ก็สามารถปรับระดับได้นะครับตั้งแต่ยี่สิบห้าห้าสิบเจ็ดสิบห้า
อ๋อเดี๋ยว อ่าจะมีเจ้าหน้าที่ไล่หาให้อะครับลูกค้า อ่าเพราะว่ามีลูกค้าจำนวนเยอะครับลูกค้าค่อนข้างเยอะเลย
ร้อยหนึ่งนะครับ แล้วก็อันนี้ สามารถปรับเวลาได้นะครับ นี่นะครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมเข้าไปดูแล้วเดี๋ยวผมจะโทร
อ่า อันนี้นะครับก็เนี่ยครับ ก็เป็นไฟสถานะนะครับ ว่าจะปิดไฟหรือเปล่านะครับ
ก็ยืมตี
ถ้าเรากดไปปุ๊บเนี่ย
คุยในนี้เลยได้ครับลูกค้าเดี๋ยวผมเราดูก่อน
อ่า ถ้ากดปิดปุ๊บเนี่ยไฟก็จะปิดนะครับ แต่พอ
อ่าเขา เอ่อลูกค้าให้มาแล้วครับ
พอกดเปิดนะครับ อ่า ไฟก็จะติดนะครับอันนี้ก็เป็นเสียงนะครับ
อ่าลูกค้าชื่อ
อ่า
ในไลน์
เสียงปิดเสียงอะไรประมาณนี้นะครับ
เรือ
แล้วก็อันนี้นะครับ
อืม
อ่า เป็นเหมือนเปิดสายนะครับอ่าพัดลมก็สายนะครับ
ไม่ต้องรู้หรอก
อันนี้เป็นขึ้นลงนะครับ อ่า ส่วนปุ่มสุดท้ายนะครับ เป็นทั้งสายซ้ายขวากับขึ้นลงนะครับ อ่า อันนี้ก็สามารถเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถ่ายวิดีโอนี้ไว้นะครับ เพื่อ เอ่อ วิธีการเชื่อมต่อนะครับ ให้ลูกค้าที่ซื้อไปดูนะครับ ว่าสามารถเชื่อมต่อกับแอปได้ประมาณนี้นะครับ
ลูกค้าลอง